โอเคมาครับซีซั่น10 เราไปทีวีกันดีกว่า เห็นว่าเขาว่าการันตีของแดง drop มันจะเป็นยังไง ไปดูกัน เกิดมาถึงก็โอ้โหสร้อยสวยเลย ได้เวลาหา safe ต้องอย่างนี้สิ มาไหมมาเอ้ยสองช่องสองช่องวิทยุวิทยุอีกอันหนึ่งโอ้โห ไม่เป็นไร นี่นี่นี่กุญแจห้องพยาบาลผมได้อยู่ตัวเปียห้องนี้แหละ เชื่อดิ มาแน่นอนสี่ช่องวับมาอย่างนี้ โอ้โห double วิทยุ เอ๊ะไอ้กล่องนี้มันต้องทำลายโซ่เพื่อปลดล็อก อ๋อ ก็คือเราฟันไปสองที เออ โอเค เข้าใจแล้ว ว้าว มีกล้องวงจรปิดไว้ดูด้วย เอาเรื่องจัดอ้าว มีศพฟรีหวานเจี๊ยบเลย อุ้ยฟอร์อันนี้กล้องวงจรแถวแถวห้องผู้จัดการ อันนี้ นายทำอะไรอยู่จ๊ะเฮ้ยย่องมานี่แล้วย่องมานี่แล้ว โอเค รู้แล้วนะ เรารู้นะ เราเห็นนะเพื่อนนะลูก แล้วก็ระเบิด ไปกิน มาดีมาดี นี่เอาระเบิดไป เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มาตอนไหนวะโอ้ยโคตรเร็วเลย นึกว่าอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งลำไหนนะไหนนะ มาดิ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 อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอะไรวะ แรงจังอ่ะ โอ้ย เมื่อกี้จบเร็วไปหน่อยรอบนี้ได้อะไรนะ อ๋อ แจกันเวส โอเค มาจ้า มามามา ดูสิ จะมีไหม drop เถอะ โอ้โห การันตีซะขนาดนี้ละ เบิร์ดหลุนเลยบัดนี้ สับสวีทลมแก๊ส แล้วก็กด save ไงจ้า แล้วก็ตรงนี้ตู้เซฟอีกตู้หนึ่งอยู่ไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า ไม่มี อะไรวะ อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไร เรามาเปิดกุญแจก็ได้นี่ ห้อง planning ห้องวางแผน ของดีมันต้องมาแล้วจังหวะนี่ มามามาเจอกัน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  วู้แล้วก็มาลุ้นเซฟฟรีต่อไง ไหนว่าการันตีของแดงวะ โอ้โห โคตรจะมะเขือเลย ตู้เซฟ อ๋อ ย้ายมาจากตรงนู้นมาไว้ตรงนี้แต่ ว้าว scope ซอง นี่ห้องพยาบาลรอดวะโอเคมา ไหนเนี่ยแจกันอะแจกันอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย มาไหมโอ้โห รูปปั้นขาว เฮ้ย กระเป๋าพยาบาลสีช่อง โอ้ยสวย ได้ ว้าวศพฟรีสิครับ กระเป๋าสีสีด้วย อู้เป๋าบักเอกเลยนะนี่ มาห้องตัดต่อ ออกไปแล้วมั้งเนี่ย เจกันเนี่ย โอ้โห ไม่โผล่มาเลย เอ้ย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 อ่ะยังยังว้าว ตาแรกผมรอดครับท่านผู้ชม ผมไม่ตุย เอาเรื่องนั่งบนกองเงินกองทองอะครับ รอบนี้เป็นการน้ำชา ไปงั้นโดดเข้ากลางเลย ห้องวางแผนอีกแล้ว ไหนดูสิ มาไหมมาไหมมาไหมเอ้ยหกช่องหกช่องหกช่อง แล้วสับแก๊สไง แล้วก็กด save ฟรีไปด้วยโอ้แตะไม่โดน โอเค ไหนมาดูเกาะบอทดิ เหมือนใส่เกาะหกเออเกาะหกจริงด้วย โอ้โห เอาเรื่องจากเกาะหก มาลุ้นแจกัน แจกันแจกันแจกันผักตู้เซฟห้องอัดเสียงก็พังงั้นก็มาเปิด post product ต่อเลยแล้วกันมันออกไปหรือยังเนี่ยเฮ้ยแจกันเนี่ยออกหรือยังโอ้โหไม่ได้ลุ้นเลยปะโถอุ้ยเป็นไปได้ผมรอด2รอบติดนะครับท่านผู้ชมอย่างตึงเลยอ๋อรอบนี้มี target mod อยู่ในตู้เซฟนี่แหละมันต้องอยู่ในห้องนี้แหละ target mod แน่นอนมาดิมาดิมาดิได้ลุ้นไหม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 ไม่ได้แล้วผมก็มาห้องวางแผนต่อเลยไงตรงกลางมันที่ของผมอยู่แล้วเชื่อดิ
ก็กระโดดอยู่บนหัวไป
มาไหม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 โอ้โห
ระเบิด
ดูสิครับเขาการันตี target แต่เพื่อนผมได้สิงโต
เดี๋ยวเอานี่ไป
What the fuck อะไรห้องตัดต่อขอได้ไหม
ระวังไกลกว่า
target mod เนี่ยเพื่อนฮัลโหล
เนี่ยคือเราต้องง้างอะมันจะขึ้นนั่นได้เลย
ยังไม่ได้ของแดงเลยเนี่ยตั้งแต่ซีซั่นมาวู้โอ้โหอะไรวะเนี่ย What the fuck
ก็ได้ปืนไฟเลย เอ้า
เรียบร้อยเพื่อนผมแตก
เจ้ามาไหนเมื่อไหร่วะมาเพื่อนต่างกัน
ยิงเพื่อนผมเหรอขอโทษนะครับ
ตาย
ผมสวนไป
จัดอะ
รอบที่3รอดได้จังไดรอบนี้มี target
เฮ้ย
mod ขออนุญาตเปิดเซฟนะครับ target อยู่ในตู้นี้แหละแน่นอน
พี่มาละมันเข้ามาหาผมละ
เชื่อสิ มัมมัม
อะไรยาแดง
ไม่ได้ลุ้นเลยเวยนี่เฮ้ยเอ้ย เอ้ากุญแจเอ้ยคีย์การ์ดอะไรวะเฮ้ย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 มาดิมาดิดักอะเดี๋ยวกำลังไปช่วยเพื่อนนะโลโอ๊ยโดนเฮ้ยทีวันมอสนี่มันอ๋อที่ครับไหนที่ครับไหนโอ้โหสวย
แต่เรามีกล้องวงจรปิด เฮ้ยเธอเมาไอ้เหี้ย
ข้างบนมีตัวเปิดเซฟ
เอ้าเพื่อนฮัลโหลเปิดกุญแจให้เราด้วยเหรอใจดีจังเลยthank
ข้างนอกคนนะเนี่ย
you หลายๆเด้อ
เอาไม่ตาย
เฮ้ย
<laughs> ของฟรีมันมักจะมีของแดงเชื่อผมดิมา คนดีมาช่วยดูแลวัวจะแต่มันคนนานยังวะ
ตายอีกหนึ่ง
เป็นทางออก
ไอ้ โอ้โหไม่เป็นไรมันยังมีอีกตู้นึงตรงกลางนี่มันที่ของเราอยู่แล้วมาดูดิเฮ้ยสองช่องสองช่องเอ้ยเอ้ย
ไม่เหลือแล้ววะ
บอดก่อหกอีกแล้วว่ะโอ้ยังตึงเลยเอ้าผมเพิ่งเห็น
จะมาเพื่อน
ไปไหนอะ
เวลาสับสวิตช์ประตูด้านบนนี้ปิดทีมจะเปิดนะเนี่ยผมก็ว่าอยู่เสียงอะไรวะมาแล้วจ้า โอ้ยเดี๋ยว แตกไปดิเอ้าเมื่อกี้หมอบแล้วนะ โอ้ย target mod อีกแล้วโอเคไปหากันเถอะมาแล้วจ้าเอ้ยอะไรวะเอ้ารอบนี้ได้อะไรนะอ๋อรูปปั้นโอเคไปเปิดห้องตัดต่อดีกว่าห้องสีแดงมันต้องมีของแดงแล้วแหละเพี้ยนฮัลโหลมาดิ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 ไม่ได้ลุ้นเลยปะโถย งั้นเรามาหาเทปฟรีตรงกลางดีกว่าดูจิดูจิดูจิจะได้อะไรจะได้อะไร ไหนนะไหนนะมาดิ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  หนึ่งสองรูปรูปรูปโอ้โห เอ้ยเอาเรื่องนะผ่าตัดทุกอย่างเดินเดินเดินผ่าได้แล้วอ่ะอย่างเท่เลยโอ้รอบนี้มีเจกันอีกแล้วไป มีคนนะนี่ทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกันวัยรุ่นอารมณ์ไปดีโอ้โหสุดยอด และซ้ำไม่ต้องเล่นมาดิเอาบอทนี่หว่านึกว่าคน <laughs> เอ้ยคีย์การ์ดเหลืองมาเถอะเพื่อนเรายังไม่ได้ของแดงสักชิ้นเลยซีซั่นแรกเนี่ยเอ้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 ยอ่ะสวยได้รูปปั้นนะครับแต่ว่าเมื่อกี้มันการันตีอะไรนะการันตีการน้ำชาเอ้ย ไม่ใช่ดิมันการันตีใจกันเลยโอ้โหบาทลวก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมาไหมมาไหมมาไหมยัง แล้วผมก็มา ผมว่ามาแอบไง เนี่ยผมแอบอยู่ที่กล้องวงจรเนี่ยเชื่อดิเดี๋ยวมีคนวิ่งมาเดี๋ยวมันต้องมาดูอยู่แล้วเนี่ย ดูดิเอ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรวะแพงชิบหายเลย80,000ว้าวโคตรสวยเลยชิ้นแรกมาแล้วจ้าใครวิ่งมาวะหน้าหืม เอ้าเอ้ยมันเยี่ยวตัวอย่างนี้ได้แล้วนี่โอ้โหโคตรเท่เลยดูดิ นอนแบบว่าหันหลังอะ หาเพื่อนเดี๋ยวได้รู้จัก หนูกัดนะหนูกัดนะบอกเลยนะอย่าเผลอเดินมานะหนูกัดนะ หนูรออยู่แล้วเนี่ย หวานเจี๊ยบเอาเฮ้ยเอาเรื่องว่าของแดงมาเฉยเลยวะรอบเมื่อกี้มันการันตี target อะผมมาไหนดูจุดออกของม่วงดิ เท่แล้วเปล่าเนี่ยโอ้อย่างเท่เลยขึ้นรถกระโดดปั๊บแต่ว่ามา2คนออกคนเดียวโอ้โห
โอ้โหเชื่อ ก็ชนเลย
เขาเท่เอาบอทมารับนี่หว่า
เรียกบอลมารับ
ยี่ไปไปไป รอบนี้มีแจกันอีกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ เอ้ยมีคนเปิดไปแล้วนี่นายโดนระเบิดแล้วนะ อุ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยรอบนี้มีเอ้ยยูโทเปียเอาเรื่องจัดนี่ยูโทเปียอยู่ในห้องนี้แหละเชื่อผมปะห้องคีย์การ์ดเนี่ยแน่นอน 1,000,000%เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรล่ะมัน4ช่องฮัลโหลเอาได้งู
เอฟซีเว้ย
snake แล้วก็ไหนยูโทเปียยูโทเปียยูโทเปีย ขอยูโทเปียได้ไหมเพื่อนฮัลโหล
นี่แหละเพื่อน
ยูโทเปียอะไรวะน่ะ4ช่องอะแจกันไหมแจกันหรือว่า target หรือว่า
มีข้อกุญแจไหมวะ อยู่สองตัววะ
ทำเพื่อนกูเหรอเอ้าวาร์ปอะไรวะเนี่ย
สองตัวนะ
อ้าวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ตายสักทีเพื่อนเข้ามา
เพื่อนมาแล้วมาแล้วมา แล้ว
Come on come on come on me baby come on come on come on โอเคเฮ้ยมันหลบอย่างนี้ผมว่ามียูโทเปียแน่เลยว่ะอุ้ยฟอร์ดเต็มเลยยูโทเปียไหมโอ้ไม่มีเอ้ยไปไหนกันโอ้แล้วมายืนทำอะไรนี่ฮะ ไม่ตายเดี๋ยว
เจอไหมอยู่กัน
เอา แตกมาดูห้องตัดต่อดีกว่าเชื่อผมยูโทเปียมันอยู่นี่แหละโอ้โหเบิร์ดหลุนเลยบัดนี้เอ๊ในห้องนี้มันเหมือนมีคนเลยนะเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมยิงผมได้ยินเสียงย่องอะ ไม่รู้อะลองเข้าไปดูดิ เฮ้ยนั่งทำอะไรเพื่อนฮัลโหลเฮ้ยมียูโทเปียหรือเปล่าวะทรงนี้เล่นติ่มๆอย่างนี้ผมว่ามียูโทเปียแน่เลยมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ฮึบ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 เออเออเออเอ้ยมันไม่มี6ช่องโอ้โห อะไรวะเนี่ย ไหนมาดูจุดออกด้านหน้าซิออก dog tag นะจุดนี้เนี่ย โอ้โหเท่จัดเลยวางระเบิด วางระเบิดแล้วก็ระเบิดระเบ้อออก เท่จัด เอาเรื่อง รอบนี้มีที่คราฟไหนวะอุ้ยสวยๆเลยที่คราฟไหนอยากได้สักอันมาจ้าตู้แรกอัลโหล1 2ไม่ได้ลุ้นเลยปะโถยแล้วตรงนี้ล่ะ มีไหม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 ที่ครับไหนที่ครับไหนที่ครับไหนโอ้โห
มันไอแก๊กแก๊กอยู่มันโดนขังไว้ไอ้เหี้ย
มันเกลือจังวะมันจะมีของดีไหมนะมีของดีหรือเปล่านะเอ้ย โอ้แล้วที่ครับไหนมันไปไหนวะเนี่ยโอ้โหเดินหากันในตาระเบิดแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย ปะโถเอ้ยมาไหมสองช่อง เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวผมโดนยิงผมโดนยิง
เออเชื่อ
อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหยิงลมคมกริบนี่ไงเจ๊ละ
ไปปะ
มาดิมาดิเอาระเบิดไปกินเอา
เนี่ย
ทำอะไรเพื่อนนี่ยิงดักไงยิงดัก
ไม่แน่ใจ
แตกโอ้โหเกือบตายโดนเลยวะเนี่ยเลือดไม่ต้องเติมมาตอนนี้หาที่ครับ
นึกว่าตายอ่ะ ตายได้ปะ
ไหนก่อนเฮ้ยโอ้โห อดรุนเลยปะนี่ มีคนหรือเปล่านะโอ้ยเดี๋ยว ไอตัวนี้ไงที่ว่าผมหาอยู่เนี่ย มาดิมาดิมาแลกกันนี่มาแลกกันนี่มาแลกกันนี่โอ้โหเป้าเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหมึงอ่ะออกโอ้โห เวละเอาระเบิดไป โอ้โอชิบะ กูแตก